ชมพู่อารยาเจอศัตรูตัวฉกาจตู้คีบตุ๊กตาเม็ดเยอะจนมีสีหน้าแบบนี้ อย่าเล่นกับระบบชมพู่อารยาเบะปากมองบน หลังลงทุนแลกเหรียญเต็มกำมือมาคีบตุ๊กตา แต่ดูเหมือนว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะไม่ได้อยู่ที่นั่นสักเท่าไหร่ เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับสำหรับซุปตาอันดับหนึ่งของเมืองไทย ชมพู่อารยาหรืออารยาเอฮาเกตที่ปกติไม่ว่าแม่ชมจะอยากได้ไอเทมชิ้นไหนก็ต้องหามาจนได้ ไม่มีทางที่แม่จะพลาด แต่ต้องมาพ่ายให้กับตุ๊กตาหนึ่งตัวในตู้คีบ ที่ทำเอาแม่เกือบขิด แม่ชมโพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารักปนเคืองนิดๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทชมพู่ Material Girl ขณะที่เธอกับเพื่อนซี้พลอยชวกร จูงมือกันไปคีบตุ๊กตาในห้างแห่งหนึ่ง ทั้งสองเริ่มเล่นด้วยกันด้วยความมุ่งมั่น แต่ทำไปทำมาไม่รู้แม่เล่น หรือเป็นคนโดนเล่นกันแน่ เพราะไม่ว่าจะหยอดเงินไปกี่รอบก็ไม่ได้สักที ยิ่งนานเข้า หน้าตาแม่ชมชักเริ่มบูดแล้ว เพราะเรียกให้เพื่อนมาช่วยก็ได้แค่เฉียดๆแถมจังหวะหน้านิ้วคิ้วขมวดรู้เลยว่าจริงจังกันมาก บางทีได้แต่ขำแห้งๆ เพราะงัด skill ออกมาหมดแล้วก็ยังไม่ได้ สุดท้ายแม่ชมกับเพื่อนสาวเดินหนีเลยจ้า เข้าใจแคปชั่นของโพสต์ที่แม่ตั้งแล้วว่า แกเป็นเหมือนเราป่ะ หมายความว่ายังไง แฟนคลับที่เข้ามาเห็นวิดีโอนี้ ก็ได้แต่ให้กำลังใจ แต่ว่างานนี้แม่ชมน่าจะเคืองจัด ไม่แน่อาจจะกลับไปซื้อตู้คีบหยอดเหรียญมาซ้อมที่บ้านให้หนำใจเลยแน่ ขณะที่บางคนก็เผยแต่กลโกงของตู้ว่า มันล็อกระบบไว้ ตั้งใจให้ขาคีบอ่อนแรงแบบนี้ทุกอัน